กล้องวงจรปิดที่สนามบินสุวรรณภูมิจับภาพ2ผู้ต้องสงสัยฉกนาฬิกามองบลังจากห้างสรรพสินค้าย่านราชประสงค์ไว้ได้ขณะลงจากแท็กซี่เพื่อติดต่อเคาน์เตอร์ของการบินไทยก่อนเดินหายไปหลังช่องขายตั๋วล่าสุดตำรวจตม.เผยคนร้ายมี3คนเดินทางไปยังเมืองเซินเจิ้นประเทศจีนแล้ว เกิดอุบัติเหตุรถแท็กซี่ชนรถจักรยานยนต์เสียหลักพุ่งชนป้อมตำรวจจราจรบริเวณแยกเทียมร่วมมิตรถนนรัชดาภิเษกมีผู้เสียชีวิต2คนบาดเจ็บ2คนในจำนวนนี้มีตำรวจด้วยส่วนโชเฟอร์แท็กซี่พยายามหลบหนีแต่ถูกจับกุมได้ ผู้บังคับการตำรวจสมุทรสาครเผยเหตุรองผู้บังคับการสั่งล็อกล้อรถยนต์ผู้กำกับเกิดจากความเข้าใจผิดเพราะตรวจสอบไม่เจอทะเบียนจึงตั้งข้อสงสัยและสั่งล็อกล้อไว้ก่อนโดยไม่รู้ว่าผู้กำกับใช้รถหลายคันยืนยันในตำรวจทั้งสองคนทำงานด้วยกันตลอดไม่เคยมีเรื่องบาดหมางใจ รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีให้ถ้อยคำต่อปปช.ในฐานะพยานของนายกรัฐมนตรีในคดีโครงการรับจำนำข้าวเพื่อให้ข้อมูลแก้ข้อกล่าวหานายกรัฐมนตรีปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริต